สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สันติ ธรรมนัส นำทีม พลังประชารัฐ แถลงผลหารือเพื่อไทย ร่วมหาทางออกแก้วิกฤตประเทศ ย้ำจุดยืนไม่หนุนก้าวไกล มีนโยบายแก้มาตรา 112 ย้ำเป็นเรื่องที่พรรครับไม่ได้ ที่พรรคพลังประชารัฐ เมื่อเวลา 18 นาฬิกา นายสันติ พร้อมพัฒน์ รมช.คลัง ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา และนายไผ่ ลิกค์ สส.กำแพงเพชร ร่วมแถลงข่าวภายหลังได้รับเชิญจากพรรคเพื่อไทย ว่าพรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนอย่างชัดเจนในการนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ โดยนายสันติกล่าวว่า ขณะนี้มีความจำเป็นต้องแก้ปัญหาบ้านเมือง นับตั้งแต่มีการเลือกตั้ง 2 เดือนกว่า ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ทำให้มีอุปสรรคต่อการบริหารบ้านเมืองและประเทศ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาหลายด้านตามมา ทั้งทางเศรษฐกิจสังคม ความมั่นคงต่างๆ ซึ่งถือเป็นโอกาสเสนอจุดยืนของพรรค ทั้งนี้ขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ได้ร่วมมือหารือถึงแนวทางของพรรค ซึ่งพรรคยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพื่อให้ชาติมีความมั่นคง ประชาชนกินดีอยู่ดี เดินหน้าไปตามหลักประชาธิปไตย พรรคมีเจตจำนงแน่วแน่ที่จะไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่มีแนวคิดแก้ไขมาตรา 112 ได้มีการยืนยันกับพรรคเพื่อไทยว่า เป็นหลักสำคัญที่เราจะปฏิเสธ หากมีพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายและมีแนวคิดแก้มาตรา 112 เป็นเรื่องที่พรรครับไม่ได้ ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่า พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายและอุดมการณ์ไม่เหมือนบางพรรค หากได้ร่วมรัฐบาลก็มองเห็นว่าจะเป็นปัญหา ซึ่งหากต้องร่วมงานบางพรรคที่มีอุดมการณ์แตกต่างกัน เราไม่ร่วมด้วย ซึ่งหลักการของพรรคชัดเจนที่ให้ความสำคัญในจุดยืนของพรรคคือ ก้าวข้ามความขัดแย้งโดยมีเงื่อนไขใดบ้าง ซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคได้วางหลักการอย่างชัดเจนไว้แล้ว และพรรคจะไม่เสนอพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หากมีเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่ำกว่า 250 เสียง หรือกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ